นี่เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะเรียกว่าหน้าหนาวอากาศหนาวเราไปพบกับชายหนุ่มภาคเหนือกันนิดนึงนะคะก็คือถ้าใครนะคะที่ทำธุรกิจเอมสตาร์แล้วตอนแรกเคยไหมคะถ้าทำธุรกิจเป็นคู่อาจจะมีบ้างที่คู่เราไม่เห็นด้วยอ่ามีไหมผลว่าเจอเป็นปัญหาเหมือนกันถูกไหมนะคะและวันหนึ่งนะคะคู่นี้นะคะคู่นี้อ่ะเมื่อกว่าวันก่อนเนี่ยเราได้ฟังจากน้องผู้หญิงแหละแต่วันนี้เฟิร์นเชิญน้องผู้ชายมาเพราะว่าเราฟังจากน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเฮ้ยฉันมุ่งมั่นทำเต็มที่จนกระทั่งทำให้พิสูจน์ว่านะคะธุรกิจเอมสตาร์เป็นไปได้จนกระทั่งแฟนเขาเปิดใจแต่เฟิร์นว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไรคือเราต้องดูใช่ไหมเราต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าคนที่เขาเปิดใจที่ว่าเปิดใจยากๆเนี่ยเขาเปิดใจเพราะมุมมองเรื่องอะไรนะคะพบกับนะคะหนุ่มอดีตวิศวกรนะคะปัจจุบันก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็ทำธุรกิจเอมสตาร์ด้วยนะคะพบกับนะคะนักธุรกิจเอมสตาร์ระดับ Platinum Star นะคะคุณเปิมนะคะวิศิษฐ์สายเขื่อนสีค่ะ
โอเคครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> ฟังสองท่านไปก่อนหน้านี้เป็นไงครับโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกับพี่หนูแดงนะครับตื่นเต้นกับพี่ประยูนใช่ไหมครับวันนี้นะครับมามาแบ่งปันอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็นอดีตวิศวกรนะครับหลายคนก็มีคำถามใช่ไหมครับว่าทำไมวิศวกรมาทำธุรกิจแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเองก็นั่นแหละครับนะครับก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นวิศิษฐ์สายเขื่อนสีนะครับรหัสหลักนะครับที่สมัครมาก่อนหน้านะครับแล้วก็ดึงผมเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับแล้วก็เธอพยายามจะต้อง ดิ้นเขาเรียกว่าอะไร ลื้อรั้นที่จะทำนะครับดิ้นรนที่จะทำนะครับยืนหยัดที่จะทำนะครับจนทำให้ผู้ชายคนนี้เปิดใจเข้ามาทำแล้วก็ ยอมทิ้งแม้กระทั่งอาชีพวิศวกรเนี่ยเข้ามาทำเอมสตาร์ full time นะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเปียสาวปีสาวดาด้วยครับ ครับ ก็วันนี้อยากเริ่มต้นด้วยคำนี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับผมเพียงแค่อยากจะพูดในสิ่งที่ผมเชื่อที่ผมไม่เคยเชื่อมาก่อนนะครับในชีวิตแล้วก็ในเอมสตาร์ด้วยนะครับผมเป็นคนที่ถามว่า คนเราเวลาประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรสักอย่างแล้วอ่ะคนเราจะมีความเชื่อมั่นแบบในตัวเองสุดๆนะครับผมเองเนี่ยเนี่ยหลายคนก็มีคำถามอยู่แล้วว่าทำไมอะครับวิศวกรถึงมาทำธุรกิจเอมสตาร์ด้วยครับถามผมนะครับผมก็งงเหมือนกันนะงงเหมือนทุกคนเลยนะครับ ถ้าถามผมย้อนไปวันนี้ทำไมมาทำอะไรเงี้ยถามเชื่อไหมมันมันเป็นอะไรที่แบบงงกับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราเราถึงแลกกับอาชีพที่เรารักมากที่สุดด้วยนะครับทุกอย่างทุกสิ่งอย่างมันค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะครับจนผมเองอะยอมทิ้งแม้กระทั่งอาชีพที่ผมรักมากที่สุดนะครับ เนี่ยครับก็เริ่มต้นนะครับสิบเจ็ดปีเลยครับกับการเรียนรู้ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่จนจบวิศวกรเนี่ยถามว่ามันยาวนานไหมมันยาวนานมากๆครับสู่อาชีพจนจบวิศวกรมาจนได้ทำงานครับทำงานในบริษัทจำกัดมหาชนครับบริษัทที่ใหญ่มากๆครับผลิตกระดาษคราฟกับกระดาษมารยาทดีก็คือกระดาษลังนี่แหละครับ <laughs> เรียกกระดาษมารยาทดีนะครับกระดาษคราฟนะครับทำเป็นกระดาษที่หน้ากว้างที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วในโรงงานเนี่ยถามว่าใหญ่ที่สุดใหญ่ขนาดไหนนะครับก็คือพูดง่ายๆมี มีเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับเราเคยได้ยินโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่เหมาะใช่ไหมแต่มีโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดเล็กนะครับอยู่ในบริษัทนี้เองขนาดห้าสิบเมกะวัตต์ครับผลิตไฟฟ้าใช้เองใช้เหลือก็ขายให้กับการไฟฟ้านะครับเนี่ยใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับผลิตการไฟฟ้าพอเราถามว่ามีความมั่นคงไหมผมณตอนนั้นผมว่ามันก็มั่นคงที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่จะทำได้อะมีความมั่นใจตัวเองมากเลยนะครับจนนะครับ ก็ได้รับการเปิดโอกาสนี้แหละเข้าสู่ธุรกิจอ่านักธุรกิจเอ็มตาเขาก็ขอเสียงปรบมือให้หมอนิดนพรัตน์นะครับพี่โอบกวดอรุณแก้วด้วยครับครับ แล้วก็เข้าสู่เอ็มตาครับน้องเปียเป็นคนเข้ามาก่อนนะครับเนี่ยครับ ก็อยากจะเป็นแบ่งเป็นช่วงๆถ้าเราได้เห็นภาพชัดเจนครับเนี่ยกลับมาที่คำถามครับช่วงแรกก็เป็นช่วงที่ผมเปิดใจเข้ามาทำเอ็มตาถามว่าเปิดใจอะไรแบบเป็นจุดที่แบบเป็นจุดเล็กๆที่ผมเปิดใจเข้ามาทำเอ็มตาครับจุดแรกเลยนะครับก็คือเวลาเนี่ย หลายคนก็มาทำครับก็จะเจอตารางนี้อยู่แล้วครับตารางนี้เลยครับ เป็นตารางที่เปิดใจแรกนะครับเปิดใจจากน้องเปียก่อนนะครับน้องเปียก็คือไปเที่ยวตอนนั้นนะครับแล้วก็เปิดใจที่สองก็คือเนี่ยจากตารางนี้เลยนะครับตารางนี้ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ยากอ่ะมันแค่องค์กรที่แบบแตกซ้ายคนขวาคนแล้วก็เป็นสองเป็นสี่เป็นแปดไปเรื่อยลึกไปแค่สิบสองชั้นเราสามารถมีเงินแบบเฉียดล้านบาทต่อเดือนกินได้ใช้อะไรเงี้ยถามว่าตารางเนี้ยเป็นตารางที่ผม <coughs> เปิดใจเข้ามาศึกษาด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับตารางเนี้ยมันมีผลลัพธ์ให้เราเห็นด้วยนะครับ statement เนี้ยเป็นของพี่ใจพี่เฟิร์นนะครับเป็นมนุษย์เงินล้านของเราเองนะครับมีรายได้มากกว่าสามล้านบาทต่อเรื่องอันนี้คือเหมือนกับว่ามันก็มาตอกตอกย้ำให้เรามั่นใจขึ้นว่า ตารางเนี้ยมันมีคนทำให้เราเห็นด้วยนะครับ นะครับแล้วก็รวมไปถึงน้องเปียนะครับ ไปเที่ยวประเทศแรกก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับตอนนั้นครับรูปนี้เห็นไหมครับ หลายคนไม่เคยเห็นน้องเปียใน moment นี้ใช่ไหมดูแล้วกระโปรงยีนนะครับเสื้อตัวร้อยเก้าเก้านะครับตอนนั้นคือแบบเนี้ยเราก็อยู่แบบเนี้ยแล้วก็ไปเที่ยวสิงคโปร์นะครับนี่คือรูปแบบไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของเธอนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมากับสิงโตที่สิงคโปร์มานะครับตอนนั้นคือตอนที่เธอไปเนี่ยผมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับครับก็เลยเอาตารางแรกนั่นแหละนะครับเข้ามาศึกษานะครับพอศึกษาแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เลยไปได้จริงเลยอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละนะครับ จนนะครับก็มาลงมือทำพอกลับสิงคโปร์มาก็มาลงมือทำด้วยกันนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ผมไปเที่ยวประเทศแรกนะครับ ก็ประเทศแรกของตัวเองก็คือประเทศสิงคโปร์เออประเทศฮ่องกงนะครับถามว่าไปเที่ยวฮ่องกงครั้งแรกอ่ะเรานี่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับไปซื้อกล้องมาอยู่กล้องอันหนึ่งนะครับหมื่นห้าตอนนั้นก็คือว่าแพงที่สุดในตอนนั้นนะในชีวิตด้วยนะไม่เคยซื้อกล้องแพงขนาดนั้นนะก็ถ่ายรูปออกมาก็จะได้ประมาณเนี้ยครับอันนี้คือไปฝากเขาถ่ายมาแล้วรูปภาพมันก็ได้ประมาณนี้ดูนะครับผมอยู่ตรงไหนนะครับ ถ่ายรูปครั้งแรกและทริปแรกมันคือไม่รู้จะโฟกัสอะไรครับไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับก็คือได้ป้ายดิสนีย์แลนด์มาป้ายหนึ่งครับแล้วก็รูปตัวเองที่ไม่รู้จะหาตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับก็ลองหาดูนะครับผมเองอยู่ตรงตรงนี้นะครับอ่านี่อันนี้ อันนี้คือพี่สมชายนะครับ เรื่องนี้ครับเห็นใครครับคุณหมอนะครับคุณหมอละพานนั่งอยู่กับพื้นนะครับนี่ครับนั่งกับพื้นนะครับแล้วผมอยู่ตรงไหนครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมกับน้องเปียตรงนี้นะครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับดำๆอยู่ตรงนี้นี่เลยครับไปที่ฮ่องกงมาครั้งแรกมันไม่ได้เลยครับเรายังไม่รู้มุมว่าจะต้องถ่ายภาพแบบไหนต้องถ่ายภาพยังไงนะครับก็ได้ภาพนี้ นะครับแล้วก็คุณหมอละพานเนี่ยเป็นที่แบบตื่นเต้นมากๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงที่สองละช่วงที่เราตั้งใจเรียนรู้แล้วครับ กลับมาเรียนรู้ก็ทำให้เอ็มตาสอนให้ผมเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากเลยในชีวิตนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเก็บออมนะครับภาพเนี้ยไฟล์เนี้ยหลายคนอาจจะเคยผ่านมาในชีวิตแต่เชื่อไหมมันเป็นไฟล์ที่ผมเปลี่ยนมุมมองตัวเองเลยนะครับจนกระทั่งยอมแลกกับ อาชีพวิศวกรก็คือไฟล์เนี้ยมีส่วนมากๆนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะว่าเงินเก็บกับงานที่แบบกับบ้านกับรถที่เราอยากมีครับเงินเก็บเนี่ยรวมๆเนี่ยอาจสักสิบสิบล้านสิบสองล้านเนี่ย ถามว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการเก็บ คิดดูนะว่าเราเก็บได้หนึ่งเดือนเนี่ยเก็บแบบไม่รู้อะหลายคนอาจจะมีเงินแบบรายได้เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าเป็น เป็นแสนเป็นล้านบาทต่อเดือนแต่ว่าเงินเก็บที่เราเก็บได้ถามว่าเราเก็บได้ไหมครับต้องว่าเราเก็บได้แค่เดือนละ ห้าพัน บาทหนึ่งเดือนเราเก็บได้ ห้าพัน ถ้าคูณไปหนึ่งปีครับเราเก็บได้แค่ หกหมื่น ครับสิบปีเราได้แค่ หกแสน ครับร้อยปีเราถึงได้หกล้านครับ ผมไม่เคยเชื่อว่าอาชีพวิศวกรผมเนี่ย บ้านเดี๋ยวก็ได้ รถเดี๋ยวก็ได้แต่พอว่าผมมาเห็นไฟล์เนี้ย ผมบอกตัวเองเลยว่ามึงไม่มีสิทธิ์จะได้เลย ถ้ามึงยังทำตัวเองแบบเนี้ยยังบอกตัวเองแบบเนี้ยยังใช้ชีวิตแบบเนี้ยเงินเดือนผมนะครับ สองสามหมื่นเนี่ยที่ได้มาทำอะไรไหมครับ กินเที่ยวกับเพื่อน ใช้ชีวิตอยู่แค่นี้ครับจนมาเจอไฟล์เนี้ยทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยที่มึงคิดว่าจะได้จะได้นะไม่มีโอกาสจะได้เลยต้องเปลี่ยนมุมมองชีวิตแล้วนะ จากนั้นผมก็เริ่มเก็บนะครับเริ่มซื้อรถซื้อบ้านเริ่มเก็บเป็นตัวหลักตัวฐานนะครับและเงินที่ส่งบ้านจนหมดแล้วก็ส่งไปส่งรถจนหมดแล้วก็ส่งบ้านอยู่ก็เป็นเงินของเอมตาทั้งนั้นเลยครับอีกอย่างนึงก็คืออะไรครับเอมตาสอนให้ผมเข้าใจเรื่องเครือข่ายผู้บริโภค เราอะครับซื้อกินที่ใช้อยู่ปัจจุบันอยู่แล้วอะเรื่องสบู่อาบน้ำแปรงฟันอย่างเงี้ยสระผมอะไรเงี้ย เราใช้อยู่แล้วอะแล้วรอบๆตัวเราก็มีคนที่ใช้อยู่เหมือนเหมือนเราอะครับ แต่เราไม่เคยเอะใจเราไม่เคยเข้าใจเราไม่เคยได้เรียนรู้แต่เอมตาสอนให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้อยู่นะเราเป็นฐานผู้บริโภคอยู่นะแล้วรอบๆตัวเราก็มีคนที่ทำพฤติกรรมคล้ายๆกับเราอยู่นะเราเพียงแค่อะไรครับเอากลุ่มคนเราต่างเหล่านั้นนะครับมาวางครับเป็นองค์กรซ้ายคนขวาคนแล้วก็วางองค์กรให้ลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้และเข้าใจเหมือนเหมือนกันครับทุกคนมีหน้าที่เพียงแค่อะไรครับอุปโภคบริโภค สบู่ยาสีฟันอาหารเสริมดูแลสุขภาพเปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อมาใช้ที่เอมตาแค่นั้นเองแล้วก็สร้างเป็นองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริง กลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ครับ แล้วก็เป็นกลายเป็นทรัพย์สินกลายเป็นมรดกของเรา ทำให้เราส่งต่อให้ลูกให้หลานเราได้เป็นความสำเร็จที่เราสร้างแล้วมันจบ อาชีพผมเป็นวิศวกรก็จริงนะครับ แต่ผมไม่สามารถส่งต่ออาชีพผมให้กับลูกให้หลานได้ แต่นี่นะครับเราดูนะครับเราสร้างเอมสตาร์สำเร็จส่งต่อให้ลูกเราได้ลูกเรามีหลานได้หลานเรามีเหลนได้เหลนเรามีโหลนได้แล้วก็บอกโหลนเราอย่าทำหมันนะเรากลับมาเกิดใหม่ยังทันนะครับก็ยังรับมรดกได้อะครับแต่ต้องปักหมุดดีๆนะครับลงให้ถูกบ้านนะครับนี่แหละพี่เหนือว่าเราต้องเข้าใจมันจริงๆเราต้องตั้งใจศึกษาเรียนรู้มันจริงๆสร้างองค์กรอย่างเข้าใจซ้ายคนขวาคนให้ได้เริ่มต้นจากตัวเราครับเป็นวงกลมแรกที่เข้าใจจริงๆจังๆกับมันสักทีครับ เนี่ยครับ ช่วยการตัดสินใจเด็ดขาด ผมนะครับ แม้กระทั่งตัดสินใจสำเร็จกับเอมสตาร์แล้วเชื่อไหมมันยังมีช่วงที่ต้องเรียนรู้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยครับ ผ่านการเรียนรู้เรื่องชีวิต ทุกคนต้องเรียนรู้ของชีวิตชีวิตของเรามีช่วงอะไรครับช่วงที่วัยรุ่นเราตื่นเต้นทำอะไรหักหาญทำอะไรห้าวหาญแบบตัดสินใจเร็วครับทำเร็วตัดสินใจเร็วครับในเอมสตาร์ผมก็เหมือนกันครับมีช่วงที่ตัดสินใจเร็วทำเร็วแล้วโตเร็วมากๆแต่สักพักเราก็เรียนรู้เรื่องของชีวิต เรื่องของธุรกิจ เข้าใจมันเรียนรู้จนเข้าใจกันนะครับ ว่าเราต้องสร้างมันด้วยความตั้งใจจริงสร้างมันด้วยความรู้จริงองค์กรของเราก็ต้องรู้จริงด้วย แล้วเข้าใจมันจริงๆด้วย เข้าใจทั้ง part ของชีวิตด้วยนะครับเข้าใจทั้ง part ของธุรกิจด้วย นะครับชีวิตของเราพอเราถึงช่วงหนึ่งเราจะเติบโตแบบอะไรครับเราต้องการความมั่นคงครับ ในธุรกิจเราก็ต้องการธุรกิจที่มั่นคงครับ กำไรนะครับถามว่าต้องการไหมต้องการครับแต่ความจริงๆของเราคือต้องการที่ความมั่นคงครับ เนี่ยครับ ตัดสินใจ สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้สร้างองค์กรแห่งความเข้าใจ เติบโตเติบใหญ่นี่เป็นภาพใหม่เห็นไหมครับกล้องก็เริ่มโอเคขึ้นภาพเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับนี่เป็นทริปนะครับที่น้องเปไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับกับองค์กรกับเอ็มตา นะครับนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นไปแตะหิมะครั้งแรกของชีวิต นะครับนี่เรากำลังเก็บทริปญี่ปุ่นกันอีกรอบ จะพา องค์กรไปแตะนะครับหิมะกันที่ญี่ปุ่นกันอีกรอบ นะครับ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน แล้วก็มีนะครับ กลับมานะครับก็มาอีกทริปหนึ่งก็คือไปเที่ยวไต้หวันกัน ไต้หวันเนี่ยเป็นทริปที่ผมมีความภาคภูมิใจที่สุด คืออะไรครับทริปต่างๆที่ผ่านมาเราไปกันแค่คนเดียวไปกันแค่สองคนผมกับเปีย แต่พอเป็นทริปไต้หวันเนี่ยเราสามารถพาทีมงานไปด้วยได้ นะครับนะครับก็ยังมี ครูต้นครูน้ำที่เริ่มติดตามเรามาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน นะครับ นะครับไปกินอะไรที่เราไม่เคยกิน ไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะครับไปป่วยอะไรที่ไม่เคยป่วยไปป่วยอยู่ต่างประเทศนะครับหรือตอนที่แบบอยากท้าลมหนาวนะครับไปใส่เสื้อนะครับแขนสั้นนะครับอยู่ที่ฮ่องกงเอ่ออยู่อยู่ที่ไต้หวันนะครับไปท้าลมหนาวจนไม่สบายติดหวัดกันงอมแงมเลยนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าไปคนพาอะไรนะครับไข้หวัดอะไรสิบกงสิบเก้าอะไรเข้ามาในไทยหรือเปล่านะครับแต่คงไม่ใช่นะครับเพราะเรากินอาหารเสริมกันดีนะภูมิต้านทานเราก็ดีนะครับนี่แหละครับไปเที่ยวกันมาแล้วกลับมาครับนี่แหละครับ อยากจะสรุปง่ายๆให้เรานะครับ เอมสตาร์ครับ เป็นธุรกิจที่ใช่เป็นโอกาสที่ใช่และเป็นไปได้สำหรับทุกคนเลย เพียงแต่เราเริ่มต้นจากอะไรครับ จากการเปิดใจจากมุมเล็กๆของเราก่อนจากนั้นให้รักการเรียนรู้ครับ แม้กระทั่งเรามีองค์กรเป็นซุปเปอร์วิศวกรเป็นวิศวกรเป็นใครก็ตามที่อยู่สำเร็จอะไรความสำเร็จระดับสูงที่สุดในชีวิตหรือว่าในโลกใบนี้ แต่ความสำเร็จต่างๆมันไม่เท่าความสำเร็จที่เอมสตาร์ เอมสตาร์คือความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจที่เราสามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้ส่งต่อให้กับครอบครัวเราได้ส่งต่อให้กับลูกให้กับหลานเราได้ส่งต่อให้กับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราได้แม้แต่เพื่อนให้กับพี่ให้กับน้องเราได้ทั้งในด้านสุขภาพ การท่องเที่ยว และอะไรครับผู้คนที่เราสามารถดูแลองค์กรของเขา มันคือการส่งต่อครับการส่งต่อไม้ดูพี่เกษินีดีครับ วันนี้ล่องเรืออยู่ ถามว่ามันมีความสุขไหมมีความสุขนะครับการล่องเรือ แต่อย่างที่พี่เกษินีต้องการคืออะไรครับต้องการให้องค์กรน่ะมานั่งเรือด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันรอบโลกด้วยกันมันคือความสุข ผมเองก็อยากมีโมเมนต์นั้นเหมือนกันพยายามก่อร่างสร้างองค์กรผมเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสเข้ามานั่งฟังในห้องนี้วันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะสร้างองค์กรไปด้วยกันเติบโตไปพร้อมกัน เชื่อครับว่าเอมสตาร์มีความพร้อมอย่างมากที่ทำให้เราเติบโตได้ทีมมีความพร้อมอย่างมากที่เราเติบโตได้เพียงแต่ตัวเราครับนำพาตัวเราองค์กรเราเข้ามาเรียนรู้ในห้องประชุมแบบนี้รักการเรียนรู้และคุณก็สำเร็จได้เหมือนกันครับเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ
ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะโหก็เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความเลยนะคะ